อ่าห้ามถูแทนน้ำเกลือ
จ้ะ
เช็ดน้ำเกลือ
ไปค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปร้านสักกันข้างมอกรุงเทพนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนี่เลยร้านสักข้างมอกรุงเทพนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านสักแล้วนะคะ เป็นการสักครั้งแรกเราเลือกที่ตรงนี้ ตรงแขนนะคะ เราไปดูรีวิวมาว่าเจ็บน้อยที่สุดนะคะ มาดูกันว่าการสักครั้งแรกของเราจะเป็นยังไง เพราะว่าสักคิ้วมาห้าครั้งแล้วก็สักปากมาครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ
ระหว่างนี้ก็รอช่างนะคะ ผสมสีนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ นี่เลย แล้วก็รอช่างวนไป แล้วก็นี่ช่างก็บอกว่า เดี๋ยวพี่จะติดตำแหน่งให้ดูนะว่าเราชอบไหม
ช็อต feel มากสักสุด
ก็คือเราถามช่างว่าพี่มียาชาทาให้ไหมคะ ช่างบอกว่าสักสดค่ะหนู ป๊าดโธ่ ครั้งแรกเลยเด้นี่ กับการสักลายมินิมอลมินิใจนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะไปดูว่าเป็นยังไงนะคะ
ก็สักมาคนไม่เห็นไง
หลังจากที่พี่เขาลอกอ่าลายตัวอย่างออกก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ฝ้ายก็เลือกเอาตรงนี้นะคะ จะเริ่มแล้วนะ ยังไงยังไงแอบสั่นอยู่นะคะนิดนึงไป เริ่มเลยเด้อ ไม่ต้องรอแล้ว พี่จวดเลยพี่จวดอย่างเดียวค่ะ ระหว่างนี้แล้วก็ชวนพี่คุยไม่ใช่นะ พี่ตากล้อง เพื่อนนี่แหละค่ะ เป็นเพื่อนชวนคุยนู่นนี่นั่น เพื่อให้มันไม่เจ็บจะบอกว่า แต่ว่ามันมันก็ไม่เจ็บหรอกค่ะ สักมือมือพี่เขาเบามาก แล้วก็เข็มมันก็เล็กๆอะค่ะ ดีมาก สักครั้งแรกของฉัน โอ้ย my god คือเลิศแท้น้อ ความอยากแบบอยากอยากลองอยากหยังคือหมู่ ป๊าด คักหลาย สาวฝ้ายแหม เสร็จแล้วทุกคนนี่สวยงามตามท้องเรื่องก็คือเราอะอ่าให้พี่เขาออกแบบให้ทีนึงว่าเราอยากได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้พี่เขาออกแบบพี่เขาเขาก็ออกแบบในโทรศัพท์ แล้วก็ให้เราดูปริ้นมาให้เราดูตัวอย่าง แล้วก็นั่นแหละว่าเราจะเลือกเอาขนาดไหนนะคะ นี่ สดชื่นสดชื่น คันเราอยากได้นั่นเราสิบ่มีเจ็บ ถ้าเราอยากได้ลายสักเนี่ยเราจะไม่มีเจ็บค่ะพี่ๆ แต่หนูรู้มองว่าฉีดวัคซีนเจ็บกว่านะหรือเปล่า ไอเราก็ไม่ค่อยพูดด้วยสิ นี่ <laughs> จริงเหรอ ไม่ค่อยพูดจริงเหรอ เออ ช่างเฮ็ดดีเนาะ ละเอียดละอ่อนดีแหม สิบอกว่าบ่เจ็บดอกบ่เจ็บดอก หน้าตามันอาจสิออกซื่อซื่อแต่มันบ่เจ็บ เชื่อฝ้ายมันบ่เจ็บอีหลี ที่แรกแบบตกใจ เอาสักสดพะนะ ป๊าด ที่ร้านสักสดปะ โอ๊ย ก็ย้านอยู่ที่แรกว่านะ พอเสร็จปื๊ดปั๊ดปื๊ดปั๊ด พี่เขาก็ทำความสะอาดข้างๆให้ แล้วก็บอกวิธีดูแลนู่นนี่นั่น คือดีเวอร์ ราคาหลักพันคือ ด้วย ด้วยความที่เขาทำแบบละเอียดเนาะ แล้วแบบพี่เขาทำดีอะ เออ นี่พี่เขาก็แนะนำนะให้เราล้างน้ำเกลือ อ่า แล้วก็ทายาที่ให้ไปเช้าเย็น ไม่ต้องโดนน้ำ ไม่ต้องโดนสบู่นะคะ เออ โดนน้ำเปล่าได้ ลืม ห้ามโดนสบู่นั้น
เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่เป็นยังไง สักสดนะ ไม่อยากจะคุย <laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ